คันนู้นส่งกลับปุ๊บคันใหม่มาปั๊บเลย
ภายใน 24 ชั่วโมงเลย
ของจริง
ชาวบ้านบอกฮะพี่ไม่จริงเหรอผมก็ตกใจเฮ้ยทำไมวะ
คือทางแม่งแบบมืดมากคือแม่งโคตรวังเวงก็แนะนำว่าอย่ามาหลัง3 ทุ่มนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของการเดินทางนะครับสำหรับภาคใต้เดอะซีรีส์ของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่เขาศกบูติคแคมป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลาพี่มอสของเราจะทำยังไง จะซ้อนผมไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เรามาถึงกันเนี่ย4 ทุ่มทางขึ้นก็น่ากลัวอยู่บ้างเพราะว่าเราขับจากตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ยมายังเขาศกเกือบ200 โลมันก็ถึงภูเก็ตแล้วนะครับทางมืดมากแนะนำว่าให้ไปที่เขาศกไฮเวย์ก่อนเขาจะให้ไปเช็คอินแล้วก็จะมีรถพามาตรงที่เขาศกบูติคแคมป์นะครับมันเป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับก็แนะนำว่าอย่ามาหลัง3 ทุ่มนะครับพนักงานเนี่ยเขาจะอยู่กันจนถึงแค่3 ทุ่มเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเดินทางกันต่อไปยังหาดใหญ่แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของเขาศกบูติคแคมป์ครับผมไป ทางลงที่ผมมานะดูดิคือทางแม่งแบบยังโหดเลยแล้วคือมาตอน4 ทุ่มคือพนักงานไม่อยู่แล้วไงแล้วเราก็มาจอดตรงนี้ปุ๊บแบบมืดๆเลยนะโคตรวังเวงแบบไอ้เหี้ยกูมาถูกปะวะมันไม่มีแสงมันไม่มีไฟเลยมันมีแต่ไฟจากหน้ารถเท่านั้นแล้วแบบเกือบล้มไปทีนึงแต่มันไม่ล้มนะฮะเสียดายที่ไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้ไปครับ
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineers. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. Home to the mountaineers. Home to the mountaineers.
ผมเล่าอะไรให้ฟังก็คือถ้าก่อนที่ผมจะไปที่พักอะที่พักผมอยู่เขาศกใช่ไหมตอน แรกผมไม่ได้คิดอะไรผมว่าเวลาผมขับตอนรถตอนคืนอ่ะผมไม่ค่อยกังวลไม่ค่อยอะไรอยู่แล้วผมชอบนะเวลาผมขับรถตอนเย็นหรือตอนคืนอ่ะแดดมันไม่ร้อนแต่พอน้องๆอ่ะในทีมงานผมอ่ะบอกว่าเฮ้ยพี่ไปคุยกับคนชาวบ้านเขามาแล้วเขาถามว่าเฮ้ยจะไปพักที่ไหนกันเราบอกว่าไปพักที่เขาศกชาวบ้านบอกฮะพี่ไปจริงเหรอผมก็ตกใจเฮ้ยทำไมวะชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยตรงเขาศกอ่ะมันเป็นพื้นที่แบบว่าสึนามิมีคนตายเยอะมาก พี่ชัวร์ใช่ไหมว่าพี่จะไปพี่ระวังนะเจอนู่นเจอนี่อะไรอย่างนี้เพราะว่าเจอนู่นเจอนี่ก็คือเจอแหละเจอสุกี้อ่ะ ไอเราก็แบบว่าพอได้ฟังปุ๊บอ้าวทำยังไงล่ะไอ้ห่าแล้วกูขับคนเดียวด้วย พี่มอสอยู่บนรถ service ไงคือมันก็กลัวไงคือ ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานที่อื่นนะโอเคมัน เราก็ พอยังไม่ค่อยกลัวอะไรแต่นี่คือเป็นสถานที่จริงเลยไง ไอ้เหี้ยเราก็กลัวไงสรุปคือ ไม่เจอ อันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะประทับใจอ่ะคือเส้นคือส่วนตัวผมชอบภาคใต้อยู่แล้วนะ ทางที่จะขับภาคใต้เนี่ยคือ ตลอดสองข้างทางมันไม่ได้รู้สึกแล้งเหมือนขับขึ้นเหนือหรือไปภาคอีสานหรือไปตรงไหนนะ คือรู้สึกมันเขียวชอุ่มมันชุ่มชื้นตลอดอ่ะผมชอบมันผมเลยชอบมากไงน่าจะกำลังทำถนนลาดยางจะมาต่อย ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอฝนไหม เดี๋ยวเราดูกำลังจะเข้าพัทลุงแล้ว ค่อยๆค่อยๆไม่รีบไม่รีบถึงช้าแต่ถึงชัวร์ครับผม อำเภอหาดใหญ่167 กิโลเมตรครับผมไปไปไป เล่นโค้งเล่นโค้ ไป โอ้ทางไม่โค้งถนน เฮ้ย ไอ้พี่โอ๊ตขับรถเร็วรถโคตรเร็วเลยดิเมทัลไนท์เจอกูเมทัลไนท์เว้ย เมทัลไนท์ นี่พี่โอ๊ต เจอพี่โอ๊ตเจอพี่โอ๊ตด้วย
พอพูดถึง member ผมนึกถึง member อย่างอื่นนะ
เอ้ยใจเปล่าเอ้ย
ในวันที่สองการเดินทางรู้สึกว่าเริ่มปวดหลังเริ่มล้าแล้วนะหลังเริ่มล้าแล้ว
Baby wanna fuck with the boy for the one time. Okay, maybe one time. Roll it up and hit it for me one time. Cruise around the city ducking one time. Shorty wanna whip with the boy in a free time. Make a little we time. I ain't worried, baby, we gon' be fine. Riding like we never heard a street sign. I'm a great catch, baby, better act right. Get the digits, hit it that night. Then I shine like a star, he a flashlight. Keep my energy and cash right. I be turtlenecked up cause the ice on my collar got it freezing.
ยังไง
It ain't even that season. You came with a lane, but you left with a winner, that's treason. But a good enough reason.
ทางเป็นช่วงสั้นๆนะ
Brand new denim two-tone like I just went tanning.
เพื่อน
I know one that she examine.
ไม่ได้เยอะอะไร
I'm at the steakhouse knowing damn well I only want salmon.
จัดไป ลุยลุย ลุยลุย
She gon' spread it like famine. Baby, don't play with your time cause you can't get it back. You should spend it how you want.
คือตลอดทางผมสังเกตเห็นนะคือเหมือนชาวบ้านน่ะเขาจะปล่อยพวก วัวมากินหญ้าตรงเกาะกลางถนนนะตรงกลางอ่ะผมงงมากเลยนะถ้าเกิดว่าวัวมันตกใจ หรือว่าวิ่งข้ามถนนเนี่ยมันจะทำยังไงเขาผูกเชือกไว้หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะก็แอบกลัวอยู่นะเวลาเราขับมาเร็วๆอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าเกิดวัวมันวิ่งมาตัดหน้าหรือว่าแบบข้ามถนนอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเราทำไง วะ
I ain't worried, baby, we gon' be fine.
ตอนนี้เรามาถึงที่หาดใหญ่แล้วนะครับ พี่โอ๊ตมาถึงพอดีเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูพี่โอ๊ตกัน เอารถพี่มอสมา พี่โอ๊ตสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บโอ้โห
ตู้ซิ่งมาแล้วครับผม
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่โอ๊ตนะครับ ตู้ซิ่งวิ่งทั่วไทยนะครับ หลังจากที่คันเก่าพังไปกลางทาง
ดูดิไอ้เหี้ยเฮ้ยปิดเลย พี่พัง
คันนู้นส่งกลับปุ๊บคันใหม่มาปั๊บเลย
ภายใน 24 ชั่วโมงเลย
ของจริง สั่งปุ๊บมาปั๊บนี่
สั่งปุ๊บมาปั๊บ
พี่มอสสปริงเกอร์นะครับ อันนี้น่าจะได้เห็นแล้วในทริปปรานบุรี
สำหรับใครที่ อยากจะขนนะครับ Bigbike หรือว่าฮาร์เลย์นะครับ ก็ติดต่อพี่โอ๊ตได้เดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้ข้างล่าง รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน บอกเมื่อคืนเลยไลน์ปุ๊บมาถึงทันทีเลย ภายใน 24 ชั่วโมง
เรียกได้ตลอดถ้าเขาโอ๊ตไม่เมา
โอ๊ตไม่เมา
ต้องไม่เมาด้วยนะเอ้ยแต่พี่เขาไม่เมาหรอกดึกดึกดื่นๆอ่ะโทรไปเลยพรุ่งนี้วันที่ 3 ของการเดินทางของเรานะครับหาดใหญ่สงขลาเนี่ยฝากติดตามชมนะครับในรายการ MotorGo กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับกับ
ให้
MotorGo ทริปตะลุยหาดใหญ่สงขลา
ภาคใต้ The Series
เจอกัน
เจอกัน
Like we never heard a street sign. Shorty wanna fuck with the boy 'cause I'm on now. They won't leave me alone now. See me on the TV in the hometown. I don't need them, get it on my own now. Baby wanna fuck with the boy for the one time. Okay, maybe one time. Roll it up and hit it for me one time. Cruise around the city ducking one time.